รู้ใช่ไหมสวัสดีครับอยู่กับผมบุ๊กซันเทนครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม แกซิมบนเว็บ Dek d เป็นเกมของผมเองนะครับ และเกมนี้เป็นเกมแนวผีครับคล้ายๆเฟรดดี้ครับได้ยินเสียงเพลงก็น่าจะรู้ดีครับ เอามาฟังเรื่องคร่าวๆเลยนะครับ ตัวเกมนี้ไม่ปล่อยนะครับ ผมเอามาพรีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สวัสดี ฉันเจ้าของร้านพิซซ่า ฉันต้องการหาพนักงานผู้ตรวจสอบร้านของฉัน ตอนคืน และเฝ้าหุ่น animatronic ที่ชื่อซิม และเราไม่รับประกันการตายของคุณอ๋อเห็นข้อความก็ไม่น่าไปสมัครแล้วแหละ เป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างที่แบบผมแต่งเองแล้ว ผมว่ามันน่าสนใจดี ไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับเฟรดดี้ เอาตัวละครเฟรดดี้ภาคหนึ่งมาทำมีต่อภาคสองแน่นอนครับ ขึ้นอยู่กับผมว่าผมจะ ทำอะไร จะปล่อยตามที่ผมเขียนไว้ในแฟน Facebook แฟนเพจไปว่า จะปล่อยวันนี้เวลาบ่ายสองยี่สิบนะฮะ บ่ายสองยี่สิบก็มานั่งรอเว็บ Dek d รอได้เลยนะฮะ โอเค เรามาเริ่มเกมกันดีกว่า อย่าให้รอช้านะเป็นเกมแรกของผมเองครับ ไอ้ส่วนแกซิมที่ผมอัพไปนะฮะ เป็นเกมแกซิมที่ ยังไม่สำเร็จ เป็นของคุณคิงซาเกมเมอร์ ทำนะฮะ ก็เกมนั้นก็ยังเป็นแบบยังไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่นะฮะ แต่เกมนี้ครับสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยฮะ มาเริ่มเล่นกันดีกว่า อย่ารอช้า คืนที่หนึ่ง มีแค่คืนเดียวนะครับ ผมเพราะผมเกลียดทำเยอะ ผู้รับงาน เรารับบทเป็นผู้รับงานนะครับ ฉันต้องมาทำงานถึงหกโมงเช้าตอนนี้ ฉันต้องมาทำงานถึงตอนหกโมงเช้า ตอนนี้ ตอนนี้เที่ยงคืนเราต้องรออีกตั้งห้าชั่วโมง เฮ้อ ณ เวลา
ไม่ไม่ฉันมันไม่เคยที่จะไป
ตีหนึ่ง
ทาง
ผู้รับงาน ฮ่า ตีหนึ่งแล้ว เปิดกล้องดูดีกว่า นี่เราก็อยู่ในกล้อง เอ๊ะ นี่มันหุ่นพวกนั้นนี่ นั่นมันหุ่นพวกนั้นเอง เสียงอะไรอ่ะ เออมันบอกว่าแกต้องตาย แล้วก็เหือตาย ยูเดส ก็เป็นเกมง่ายๆครับผมไม่สบายๆนะครับ เกมนี้ไม่ฝากลิงก์เพราะว่าเรามามาจับจองรอเองนะฮะ เพราะตอนนี้ยังไม่ปล่อย โอเค กดต่อไป ขอบคุณที่เล่นนะครับ ตอนช่วงสุดท้ายเนี่ยท่านจะได้รู้เลยว่า ซิมเนี่ยมันพูดอะไร แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องที่สำคัญมาก สุดขอบคุณที่เล่นนะครับ สุดท้ายขอฝากคำพูดของ ซิมไว้พ่อ พวกเราฆ่ามาสำเร็จแล้ว พวกผมทำตามที่พ่อบอกแล้วนะ แล้วถ้ามันกลับมาอีก พวกมันต้องตายพ่อ ก็เป็นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้เกมก็เสร็จเรียบร้อย โอเคสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ